สวัสดีครับ ยินดีต้อนรับสู่ช่อง Xzilla Gamer นะครับ อยู่กันกับเกมกันดั้มวางแผนบนมือถือ SD Gundam G Generation ETERNAL นะครับ ก็สำหรับวันนี้นะครับ มีข่าวสารเกี่ยวกับ Master League นะครับ หรือว่าระบบ Arena ของเกม SD Gundam G Generation ETERNAL เข้ามาแล้วนะครับ นี่ใน notice นะครับ ตรงนี้ก็ประกาศวันเรียบร้อยแล้วนะครับนะนั่นก็คือวันที่ ยี่สิบสาม นะครับ ยี่สิบสาม พฤษภาคมนะครับ เวลาประมาณ สิบโมงนะ สิบโมงจะมีมานะครับ เนี่ย อันนี้เป็นเวลาญี่ปุ่นนะ เที่ยงของญี่ปุ่นก็คือ สิบโมงบ้านเรานะครับ ซึ่งซีซั่นศูนย์นะครับ จะเริ่ม ยี่สิบสาม พฤษภา สิบโมง ไปจนถึงวันที่ สามสิบเอ็ด พฤษภา เก้าโมงห้าสิบเก้า นะครับ ก็กินเวลาประมาณอาทิตย์หนึ่งนะ อ่ะ ตรงนี้ก็จะมีรายละเอียดคร่าวๆเข้ามานะครับสำหรับ Master League Season ศูนย์นะครับ เขาบอกว่ามันเป็นแค่ช่วงทดสอบนะครับ เป็นอีเวนต์ทดสอบเพื่อจะไปปรับปรุงในภายภาคหน้านะครับ มันก็จะเหมือนกับเกม Mobile Suit Gundam ยู ซี Engage นะครับ ซึ่งตอนแรกมันจะมาแบบระบบเบื้องต้นก่อนนะ แล้วก็มีพัฒนาขึ้นมาเรื่อยๆนะครับ เรื่องการจัดคะแนนอะไรแบบนี้นะครับ อ่า ตรงนี้ก็น่าจะคล้ายๆกันนะครับ ของรางวัลนะครับ ก็จะมีที่เด่นๆนะ ก็คือพวกของอัปเกรดนะครับ ไอตัวแผ่น Ultimate Unit นะครับ สำหรับพวกตัว ยู อาร์ Ultimate Unit นะครับ แล้วก็ใบ เอส พี นะครับ ที่เอาไว้อัพเลเวลร้อยนะครับ รวมถึงของอัพ อี เอ็กซ์ skill ของหุ่น ยู อาร์ นะครับ อ่า ตรงนี้ก็จะเป็นของรางวัลเบื้องต้นนะ ซึ่ง อ่า เขาบอกว่ามันจะได้เป็น medal นะครับ เนี่ย ได้เป็น medal แล้วเอาไปแลกเอาในร้านค้าอีกทีหนึ่งครับ มันจะเป็น League Medal Shop นะ อันนี้ก็เหมือนของ ยู ซี Engage นะ มันจะมีร้านค้า Arena อยู่นะครับ ก็จะเป็นของให้ไปแลกในนั้นเหมือนกันนะครับ แล้วก็ อ่า มีเพชรด้วยนะครับ เวลาที่เราเลื่อนชั้นนะครับ ก็เบื้องต้นเนี่ย มันจะมีเท่าที่ผมเห็นนะ มันจะมีบรอนซ์ใช่ไหมนะครับ แล้วก็ขึ้นมาเป็น silver แล้วก็เป็น gold นะครับ ถ้าเกิดเราขึ้นลีกได้นะครับ เราก็จะได้เพชรเป็นของรางวัลด้วยนะครับ ซึ่งตรงนี้การจัดลีกนะครับ มันจะจัดคะแนนแบบว่า อ่ะ นี่ไง ตรงนี้นะครับ เขาจะบอกอยู่ว่าถ้าเกิดแต้มเราถึงนะครับ เวลาเจอคู่ต่อสู้ ห้า ครั้งแล้วเนี่ยนะ พอเก็บคะแนนได้สักพักหนึ่งนะครับ เราก็จะถูกโปรโมทไปสู่ลีกที่สูงกว่านะครับ แล้วก็เจอคู่ต่อสู้ที่แข็งแกร่งขึ้นนะครับ อันนี้มันจะตามคะแนนนะครับ อ่า ตรงนี้ก็จะได้เพชรนะ ถ้าอยู่ในลีกที่สูงนะครับ ก็น่าจะเป็นในช่วงเวลานะ เท่าที่ดูผมว่ามันน่าจะมีจำนวนครั้งการลงอยู่เหมือนกันนะครับ น่าจะเหมือนของ ยู ซี Engage ที่วันหนึ่งลงได้ประมาณ หก ที แต่อันนี้ไม่ไม่รู้ว่าของเกมเนี้ยเขาจะจัดการลงได้เท่าไหร่นะ ส่วนมากเกมมือถืออื่นๆนะครับ เวลา Arena วันหนึ่งก็ประมาณ ห้า ห้า หก เจ็ด ที อะไรอย่างเงี้ยใช่ไหม แล้วแต่ แล้วแต่ว่าเขาจะอะไรมา แต่ว่าถ้าอยากจะลงเพิ่มก็เสียเพชร แต่เกมเนี้ยคือถ้าอ้างอิงจาก ยู ซี Engage มันไม่มีลงซ้ำเพิ่มนะ มันคือลงแค่จำนวนนี้นะครับ แล้วชนะได้แต้มเท่าไหร่ อ่าแพ้ได้แต้มน้อยกว่าชนะนะครับ แต่ก็ได้แต้มเหมือนกัน แล้วก็มาคิดคะแนนรวมกันอีกที น่าจะเป็นประมาณนั้นนะ คือผมคิดว่าเขาน่าจะคงระบบเดิมนะครับ แล้วก็ในส่วนของอันนี้จะเป็น Battle Simulation Rule นะครับ เนื่องจากไอตัว Arena เนี่ยมันจะเป็นระบบ auto ทั้งหมดเลยนะครับ Full Auto เลย คือเราจัดทีมลงไปแล้วเราไม่สามารถเลือกอะไรได้แล้วนะครับ เออเราก็ต้องจัดทีมตามนี้นะครับ ก็คือตรงนี้เขาจะพูดถึงเรื่องค่าค่าม็อบนะครับ ก็คือมันจะจัดลำดับการออกตีของหุ่นแต่ละตัวนะครับ เพราะฉะนั้นจะต้องคำนวณค่า mobility ตรงนี้ด้วยนะครับ เนี่ย mobility นะครับ แล้วก็ reaction ตรงนี้ก็จะทำให้เราได้ตีก่อนหรือตีหลัง ก็คือต้องประเมินกันนะนะ ถ้าเกิดแบบเคี้ยวๆหน่อยเราต้องดูเรื่องไอ้นี่ด้วยนะ ไอ้พวก moderation ไอ้ moderation นะครับ ไอ้ตัวของอัปเกรดใช่ไหมนะครับ ของสวมใส่เออนะครับ เพื่อจะปรับค่าม็อบตรงนี้แหละนะ มันก็ก็ได้อยู่นะ <laughs> แต่เบื้องต้นเนี่ย ถ้าเกิดไวมากเกินไปแล้วทีมมาทิ้งห่างกันตรงนี้ก็น่าห่วงนะ บางทีแบบเข้าไปตัวเดียว อาจจะจุกก็ได้นะครับ แบบเข้าก่อนอย่างเงี้ยนะ เออ อันนี้ก็ต้องต้องต้องกะกันดีๆอ่ะ บอกตามตรงเลย ยากเหมือนกัน เรื่องการกะค่าม็อบนะครับ อ่ะแล้วก็สำหรับซีซั่นศูนย์นะครับ เขาก็จะมีกฎพิเศษเพิ่มเติมมานะ ด่านที่จะใช้นะครับ จะเป็นด่านอวกาศนะครับ อาจจะเป็นด่านอวกาศก่อน แล้วก็หุ่นที่มี tag นะครับ ตัวพระเอกกับตัวศัตรูนะครับ คู่แข่งนะ อันนี้ก็จะได้รับ buff พิเศษเพิ่มขึ้นนะ เพิ่ม stat ขึ้นนะครับ แต่ยังไม่ได้บอกนะว่าเพิ่ม stat กี่เปอร์เซ็นต์นะครับ protagonist กับ rival นะครับ ซึ่งส่วนใหญ่มันก็จะเป็นตัวที่อยู่ในตัวหลัก แล้วก็ตัวตัวร้ายตัวหลักซะซะหมดนะครับ อ่ะเดี๋ยวมาดูคร่าวๆเราสามารถกดดู filter tag ตรงนี้ได้นะครับ เนี่ย protagonist ก็อยู่นี่นะ ก็คือหุ่นพระเอกนั่นเองนะครับ แล้วก็ rival ก็คือหุ่นคู่แข่งนะครับ อันนี้คนเล่น ยู ซี อี มาก่อน น่าจะคุ้นๆอยู่แล้ว protagonist นะ เนี่ย อันนี้ก็คือหุ่นที่ทั่วไปนะครับ เนี่ย มันก็คือหุ่นตัวหลักทั้งหมดเลย ยู อาร์ ปัจจุบันนะ รวมถึงเซต้ากันดั้มนะครับ ก็เป็น protagonist นะ หุ่นพระเอกนั่นเองนะครับ แล้วก็ ดีโอ นะครับ ดีโอ ตู้ล่าสุดก็เป็นหุ่น rival นะครับ หรือว่าหุ่นตัวร้ายนะ ตอนนี้ทีมที่น่าจะเป็นที่นิยมสุดนะครับ สองทีม ก็ผมคิดว่าน่าจะมีทีมของเซต้าทีมหนึ่งนะ ทีมเซต้าที่เป็นไซโคมิวนะครับ ถ้าดูอย่างทีมไซโคมิวนะครับ ตอนนี้มันก็จะมีตัวร้ายอย่างเจ้าไอ้นี่นะ ที่เป็น rival นะครับซาซาบี้นะซาซาบี้นี่ติด rival อยู่แล้วนะครับ แล้วก็ในส่วนของหุ่นตัวเอกนะครับ ก็จะมีเซต้าใช่ป่ะ มีดีโออีกนะครับ แล้วก็ตัวนี้นะครับ เลอซีหรือว่าเลอซิกเน่เนี่ยนะ อ่า ตัวนี้ก็เป็นหุ่นตัวเอกเหมือนกันนะครับ นะทีมนี้ก็น่าจะโผล่มาให้เห็นกันเลซิกเน่ซาซาบี้เซต้านะครับดีโอใช่ไหมแล้วก็อาจจะมีหุ่นตัวแท้งอื่นๆติดมานะครับอาทิเช่นบางคนอาจจะใช้นาราทีฟมาช่วยกันนะสำหรับทีมไซโคมิวนะที่เป็นตัวเอกกับพระเอกที่ได้ buff นะครับหรือเขาอาจจะใช้ไอ้ตัวนี้ก็ได้ไซโคกันดั้มนะครับเพราะว่ามันก็มีป้องกันที่ดีนะครับหรือบางคนอาจจะใจเข้มๆหน่อยใส่ damage อย่างไอ้นี่มายูนิคอร์นมาอีกตัวนึงนะครับเพื่อเน้นเรื่องการตีไม่เน้นตั้งรับเพราะว่าตอนทีมบุกอ่ะบางคนอาจจะใส่มาแบบนี้นะมันก็แล้วแต่สไตล์การจัดทีมแต่ละคนนะครับแล้วก็อีกทีมหนึ่งที่เป็นทีมที่ยอดนิยมเพราะว่าจาก meta ตอนก่อนหน้านี้นะครับก็จะเป็นไอตัวนี่ One Shot Killer นะครับ One Shot Killer ก็น่าจะมาเหมือนกันนะครับอ่าตรงนี้ก็จะมีพวก Striker Custom นะครับอันนี้ก็ตัวเอกอยู่แล้วนะคือส่วนใหญ่ตัวตู้กาชามันจะเป็นตัวตัวพระเอกกับตัวร้ายคู่กันอยู่แล้วนะครับตรงนี้ก็ไม่ได้น่าอะไรมากมายนะใช่ไหมก็จะมี Striker Custom ซาซาบี้ Freedom Strike Freedom Justice นะครับแอเรียลอีกโหแบบล้นๆเลยแทบจะไม่ต้องปั้นตัว เอส เอส อาร์ มาลงด้วยซ้ำนะครับเพราะว่ายังไงมันก็ลงได้แค่ห้าตัวนะเวลาเราตีนะครับสำหรับกิจกรรมอันอันเนี้ยมันก็น่าจะคล้ายๆของ ยู ซี อี นะครับก็คือเวลาเราตีอ่ะชนะก็ได้แต้มส่วนหนึ่งนะครับแล้วก็ถึงแพ้เราก็ได้แต้มลดลงนะครับแต่ถ้าทีมตั้งรับของเราเนี่ยโดนตีก็ไม่มีผลอะไรนะครับอ่ะเดี๋ยวผมพาไปดูคร่าวๆนะครับอันนี้ยกตัวอย่างคร่าวๆนะครับพามาดูใน ยู ซี เอ็น Gate นะครับซึ่งเป็นเกมมือถือกันดั้มอีกอันหนึ่งของบันไดนะเนี่ยอย่างอารีนานะครับเขาก็ลงได้วันหนึ่งหกครั้งใช่ไหมสู้กับคู่ต่อสู้นะครับซึ่งมันจะจัดมาให้อัตโนมัตินะครับเวลาที่เราเล่นชนะนะครับเนี่ยอย่างอันเนี้ยมันก็ได้ยี่สิบแต้มเวลาตีชนะใช่ไหมยี่สิบแต้มแต่ถ้าตีแพ้ก็ได้สิบเก้าแต้มนะครับลักษณะมันน่าจะคิดแบบนี้นะเออนะครับเนี่ยแล้วก็เพียงแต่ว่าของ เอส ดี Gundam มันยังไม่มีเรื่องระบบระบบอันดับนะครับไอ้ระบบแรงเนี่ยนะมันก็อาจจะเป็นแค่เหมือนกับตอน ยู ซี อี ตอนต้นๆที่แบบอ่ามันจะเป็นลีกลีกไม่ผมไม่ไม่แน่ใจว่ามันชื่ออะไรนะมันจะมีอยู่สองลีกด้วยกันอะลีกลีกล่างครับแล้วก็ลีก elite คือลีกลีกบนนะก็คือถ้าเกิดแต้มถึงมันก็จะขึ้นลีกมานะครับแล้วก็ได้เพชรประมาณหนึ่งนะแต่พอมาเป็นลีกบนเนี่ยมันก็จะมีเรื่องอันดับนะครับแล้วก็มันก็ผมว่าน่าจะซีซั่นหลังๆน่าจะมีเรื่องอ่าในส่วนของรางวัลนะครับเนี่ยรางวัลที่เป็นอันดับแรงนะครับสำหรับพวกสายเติมไงใช่ป่ะบางคนเขาอยากได้ที่หนึ่งอะไรอย่างเงี้ยนะครับมันจะมีเรื่องไม่แน่อาจจะมีเรื่องฉายงฉายาอะไรมาภายหลังด้วยเพราะว่าอันนี้ก็เหมือนกันนะเนี่ยอย่างเงี้ยก็ถ้าติด ที่หนึ่งก็ได้เพชร สามพัน นะครับ ที่สองได้เพชรเหลือ สองพันแปดร้อย สองพันห้าร้อย ลดหลั่นลงมานะครับ เนี่ยถ้าติด top ยี่สิบ ก็เพชร สองพัน ซึ่งก็จะต่างจากที่หนึ่งอยู่นะ อันนี้ก็แบบเหมือนจูงใจให้คนเติมเงินนั่นแหละนะครับอืมแต่ว่าเติมเยอะนะ <laughs> เพื่อจะแลกเพชรนิดเดียวเติมเยอะนะครับ อันนี้ก็ต้องแบบอยู่ที่ การลงทุนแต่ละคนนะครับ ว่าใครอยากจะลงประมาณไหน ผมคิดว่าน่าจะประมาณนี้ ส่วนการสู้เนี่ยมันก็จะเหมือนกันเลยนะ ก็คือเนี่ยเวลาบุกใช่ป่ะ เราก็ตีไปนะครับ ส่วนทีมตั้งรับเนี่ยมันก็มีคนมาตีเรานะ เราชนะก็ไม่ได้ได้แต้มอะไรนะครับ หรือว่าเราแพ้ทีมตั้งรับเราแพ้ก็ไม่เสียอะไรนะครับ อันนี้ก็น่าจะเหมือนกันนะครับ ก็โดยสรุปนะครับสำหรับเรื่อง arena นะ ถือซะว่ามันเป็นโบนัสสำหรับเก็บเพชรดีกว่านะครับ เพราะผมบอกเลยว่า ต่อให้เติมเยอะแค่ไหนนะ คุณก็จะไปเจอวานจีนแน่นอนนะครับ <laughs> ดูจาก ยู ซี อี ที่เล่นมานะ บอกเลยว่า <laughs> ต่อให้เติมมาจนขนาดไหนนะ ถ้าไม่เติมเยอะกว่าเขาเนี่ย ก็เอาเขาลงยากนะครับ แล้ววานจีนนี่คือเยอะมากนะครับ ของเซิร์ฟเราเนี่ยน่าจะได้เจอด้วยนะ เพราะว่า มันเป็นเซิร์ฟรวม global นะครับ แล้วไหนจะทางฝั่งฝรั่งอีกนะครับ เออ เพราะฉะนั้นก็เติมแล้วก็เล่นอยู่ใน กลุ่มที่เราเล่นไหวพอดีกว่านะครับ เออ อย่างที่บอกไปนะ เพราะว่า ถึงเราเติมเยอะนะ ไม่ใช่ว่าเราจะเก่งคนเดียวนะ มันอาจจะง่ายตอนสู้กับคนที่เขาไม่ได้เติมหรือว่าเติมน้อยกว่านะครับ ก็แค่นั้น แต่ว่าคุณก็ต้องไปเจอที่แบบ โหดร้ายอ่ะ <laughs> พวกวานจีนโหดร้ายอ่ะ แล้วจะรู้ว่าวานจริงมันเป็นยังไงนะ บอกโหพวกนั้นกดกันยับยับนะครับ สามดาวซ้ำแล้วซ้ำอีกกดอยู่นั่นแหละ กดจนแบบ เฮ้ย เดี๋ยวมันเอาเงินมาจากไหนกันนะ ประมาณนั้นเลยนะครับ เออ นะ อ่ะ โอเค บอกเลยว่าเยอะอ่ะ ขนาด ยู ซี อี คน คนเล่นไม่ได้ไม่ได้เยอะนะ เพราะว่ามันเคยมีเซิร์ฟญี่ปุ่นเล่นมาก่อนเป็นปีๆใช่ไหมบางคนก็อาจจะไม่ชอบเล่นแบบนั้น แต่ถ้าอันนี้มันเปิดมาพร้อมๆกันนะครับ บอกเลยว่าเจอเยอะแน่นะครับ อ่ะ เพราะฉะนั้นก็เติมแต่พอควรนะ เอาที่สบายๆ เล่นแค่สนุกๆนะครับ เพราะว่ามันจะเป็นคอนเทนต์ที่ เน้นเอาเพชรไปเติม เอาเพชรมาล่อเพื่อจะให้คนเติมเพชรนั่นแหละสำหรับ arena นะครับ อ่ะโอเคครับสำหรับคลิปนี้เดี๋ยวขอจบไว้เท่านี้ละกันหากใครที่ชอบและคิดว่าคลิปนี้มีประโยชน์นะครับ ก็อย่าลืมช่วยกดไลค์กดแชร์กันด้วยนะครับ แล้วก็อย่าลืมกด Subscribe กับกระดิ่งแจ้งเตือนไว้นะ จะได้ไม่พลาดคลิปต่อไปวันนี้ไปก่อนแล้วครับผม สวัสดีครับ